มื้อนี้กะจะเป็นวันหยุดเนาะจ้ะเนาะกะน้องสาวกับลูกสาวก็บอกว่า
นี้เราก็จะมาซื้ออาหารปลาครับ ไปวัดให้ปลานะจ๊ะปลาวัด
คุณแม่คุณแม่ไปให้อาหารปลากันเนาะค่ะเนาะเจ้อ้วนกะบ่รอจ้าบ่รอช้าจัดให้ตามคำขอจ้ามาแล้วกะ มาเลือกซื้ออาหารปลานะจ๊ะเนาะคุณพี่จ๋าเอามาสักสองกระสอบนะจ้าว่าซั่นเพิ่นกะได้จ้า จัดไปจ้า พอมาเลือกแล้วกะคุณพี่เพิ่นกะได้มายกขึ้นรถให้เนาะค่ะเนาะยกขึ้นรถให้เรียบร้อยพวกเราก็พร้อมลุยจ้า ไปโหลดไปโหลดสักพักกะจ่ายตังค์แล้วก็ขับรถออกมาเนาะค่ะเนาะที่นี่จะเป็นวัดหลวงพ่อเปิ่นเนาะค่ะเนาะนครปฐมเนาะค่ะเนาะ ก็จะขับรถมานิดนึงจ้า ได้อิ่มท้องถึงคนและกะถึงป่าจ้าวันนี้ก็จะมีตลาดเนาะค่ะเนาะ จะมีตลาดนัดเนาะค่ะเนาะอยู่ หน้าวัดหลวงพ่อเปิ่นเนาะค่ะเนาะกะขับรถเข้ามาจ้าชมทัศนียภาพ สวยงามจ้าทั้งวัด <laughs> ถึงคนมาตลาดจ้าคนหลายหลายพี่น้องก็จะเป็นวันหยุดนะคะเนาะก็จะมีคนหลายนิดนึงจ้า ถึงคนมาซื้อของแล้วคนมาวัดจ้ามื้อนี้เฮากะมื้อนี้ก็กะว่าจะมาลงนะด้วยนะจ้าแต่ว่าเจ้อ้วนตื่นสายจ้าพี่น้องจ้าก็เลยช้าไปนิดนึงจ้า <laughs> บ่นิดละจ้านี่ห้าโมงแล้ว <laughs> พอมาถึงหน้าวัดนะคะเนาะปกติวัดจะลงนะถึงเวลา สี่โมงเย็นนะจ๊ะเด้อไผจะมาลงนะที่วัดหลวงพ่อเปิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้เจ้อ้วนสงสัยมาบ่ทันละจ้าพี่น้องจ๋ามาสวยมาสายละจ้าบ้านเฮา <laughs> กะพอมาถึงเนาะค่ะเนาะก็มาหาที่จอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มาเลยจ้าเปิดประตูรถแล้วก็ยกช่วยกันยกจ้าป้าดอีน้อยแข็งแรงแข็งแรงจ้าอีน้อยหั่นนะเบิ่งอันนี้ก็ช่วยกันยกเนาะค่ะเนาะหลายคน ร่วมด้วยช่วยกันจ้าอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจจ้าพี่น้อง เจ้อ้วนมาจากกรุงเทพเลยนะจ้าเด้อขับรถมาเกือบสองชั่วโมงนะคะเนาะบ่อย่างดอกจ้าพี่น้องหลงทาง <laughs> บ่เป็นไก่เด้อจ้า <laughs> หลงทางจ้าพอมาฮอดแล้วก็
ไปเดิน
ไปเลยจ้าแบกลงไปที่ท่าน้ำเลยจ้า
มาขนมก่อน คุณ
โอ้ยเราก็
เออทั้งพี่ก็ได้ก็มีไผ
แข็งแรงเนาะเจ้อ้วนเนาะพุ่นน่ะเบิ่งท่าเราแบกได้จ้า
ทั้งพี่ก่อนก็มีไผก่อน ไปไป
<laughs> ย่างเซซ้ายเซขวาอยู่ <laughs> ก็สิฮอดอ่าท่าน้ำนี้อ่าเมื่อก่อนเป็น
โอ้เราคนแข็งแรงว่ะเราคนภาคนะ
อ่าท่าเรือเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่แม่นเลยนะจ้าตอนนี้ไม่มีเรือแล้วเมื่อก่อนจะเป็นเรือข้ามฟากเนาะจ้าเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่มีเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อาหารปลาจ้ากะมาให้อาหารปลาเนาะค่ะเนาะก่อนจะให้อาหารปลากะสำหรับพ่อค้าแม่ขายกะให้ท่องคาถาให้อาหารปลานะคะมารุมมาตุ้มขอให้มีลูกค้าเยอะๆแล้วก็ว่านโลดจ้าโจกโจกชากไปโลดจ้าส่วนเจ้อ้วนก็ว่านอย่างเดียวจ้า
เอาเชือกละอันเชือกละสักถือ ไกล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 
พูดออกมาลงมาดูสิ
กะ มีป่าเนาะค่ะเนาะป่าเยอะมากเลยจ้ะเป็นเขตอภัยทานเนาะค่ะเนาะป่าสวายเต็มพี่น้องเอ้ยไผสนใจหรือว่าไผ
ก็เลยอ่านลงมา เต็มไม้เต็มมือแล้วยังคือเห็นอีก
อยากอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกะเชิญได้เด้อจ้าเด้อที่ท่าน้ำวัด อ่าหลวงพ่อเปิ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะเจ้อ้วนกะขออนุญาตเกี่ยวปลาก่อนนะจ้าไปจ้าสาธุสาธุนำกันนะจ้าไป
นี่เต็มเต็มไม้เต็มมือ นี่แม่ป่ามันให้มือเนี่ย
วานไปอย่างเดียวจ้า เจ้าปลาน้อยมากินได้เลยอุ่นโจกยากโจกยากตามภาษาเจ้อ้วนละจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย